สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกับช่อง KumtotoChannel อีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีทำขนมเปี๊ยะกุหลาบไส้เผือกแล้วก็อบควันเทียนหอมๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะหากท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปค่ะ สำหรับส่วนผสมต่างๆก็จะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะแป้งนอกก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์แป้งเค้กน้ำเปล่าน้ำมันพืชน้ำตาลทราย ไข่ไก่ค่ะ ส่วนผสมของแป้งในก็จะมีแป้งเค้กแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็น้ำมันพืชค่ะ สำหรับส่วนผสมของไส้เผือกก็จะมีเผือกค่ะหัวกะทิน้ำตาลปึกเกลือป่นแล้วก็สีผสมอาหารสีม่วงค่ะ นำเผือกไปล้างให้สะอาดแล้วมาหั่นเป็นชิ้นเตรียมนึ่งค่ะนึ่งให้สุกๆเลยนะคะ พอนึ่งสุกแล้วเราก็จะนำมาบดให้ละเอียดค่ะ ถ้าใครต้องการเคี้ยวโดนเนื้อเผือกก็ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ บดตอนยังร้อนๆอยู่ก็จะทำให้บดง่ายขึ้นนะคะ จากนั้นก็เติมหัวกะทิลงในกระทะค่ะ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลปึกถ้าใครชอบรสหวานกว่านี้ก็สามารถเติมเพิ่มได้นะคะ แล้วนำขึ้นตั้งไฟด้วยไฟค่อนข้างอ่อนนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะจนน้ำตาลละลาย แล้วเติมเนื้อเผือกที่บดไว้ลงไปค่ะ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ สีของไส้เผือกเขายังอ่อนๆอยู่เราก็จะเติมสีผสมอาหารลงไปนะคะ เติมสีม่วงลงไปประมาณ 5-6 หยดค่ะ เวลาที่กวนไส้ใครมีใบเตยก็สามารถนำใบเตยไปกวนด้วยก็ได้นะคะเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆจนเขาแห้งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็พักให้เขาเย็นค่ะ แล้วก็มาเตรียมทำแป้งนอกกันค่ะ วันนี้จะใช้แป้งให้เป็นสีม่วงเข้ากับเผือกนะคะก็จะเติมสีม่วงลงไปในน้ำก่อนนะคะ ประมาณสัก 3-4 หยดค่ะ แล้วก็เตรียมร่อนแป้งค่ะ แป้งเค้กและแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไปค่ะ คนแป้งและน้ำตาลให้เข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำมันพืชลงไปค่ะ ตามด้วยไข่ไก่ ตามด้วยน้ำเปล่าที่เราผสมสีม่วงไว้นะคะ ค่อยๆเติมค่ะ คลุกและนวดไปเรื่อยๆจนกว่าแป้งเขาไม่ติดชามนะคะ ใช้เวลาไม่นานค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ เราจะพักแป้งไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อยเพื่อไม่ให้แป้งเขาแห้งค่ะ จากนั้นก็จะมาเตรียมทำแป้งในกันนะคะ เตรียมร่อนแป้ง แป้งสาลีอเนกประสงค์และแป้งเค้กค่ะ ตามด้วยน้ำมันพืชแล้วก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ คลุกแค่ 2-3 นาทีก็เป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็จะนำแรปมาห่อไว้แล้วก็พักไว้ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ไส้เผือกเขาเย็นสนิทแล้วเราก็จะมาเตรียมปั้นไส้กันค่ะ นำแรปมารองที่ตาชั่งก่อนนะคะ เพื่อความสะอาดค่ะ วันนี้ไส้เราจะใช้ประมาณ16กรัมนะคะ แป้งในและแป้งนอกเราพักไว้ครบ1ชั่วโมงพอดีก็จะมาเตรียมแบ่งแป้งกันค่ะ จะแบ่งให้ได้ประมาณสัก15ชิ้นนะคะ ชิ้นหนึ่งก็ประมาณ16กรัมค่ะ อันนี้สำหรับแป้งในนะคะ อย่าลืมเอาผ้าขาวบางชุบน้ำคลุมไว้ด้วยนะคะ แป้งจะได้ไม่แห้งค่ะ อันนี้คือแป้งนอก จะแบ่งให้ได้15ชิ้นเท่าๆกันเหมือนกันค่ะ ก็จะได้ประมาณสัก39หรือ40กรัมนะคะ แบ่งเสร็จแล้วเราก็จะทำเป็นรูปกลมๆแบบนี้ไว้ค่ะ อย่าลืมคลุมผ้าขาวบางชุบน้ำไว้ด้วยนะคะ แป้งจะได้ไม่แห้งค่ะ แล้วก็เตรียมแป้งชั้นนอก แป้งชั้นใน แล้วก็ห่อแบบนี้นะคะ วันนี้จะทำไส้เป็นสีต่างๆด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้าค่ะ ถ้าเราทำเยอะๆเราก็เตรียมผสมสีทีเดียวเลยนะคะ อันนี้เราทำน้อยชิ้นก็ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไส้เราก็ห่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปคลึงก็สเปรย์น้ำมันไว้ที่แผ่นรองหน่อยนะคะ เพื่อว่าแป้งเขาจะได้ไม่ติดแผ่นรอง แล้วก็ทาน้ำมันที่ไม้คลึงด้วยค่ะ แล้วก็คลึงเบาๆนะคะ สำหรับคลึงครั้งแรกก็ไม่ต้องให้บางมากนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับการคลึงครั้งที่สองก็ยิ่งยืดก็ยิ่งดีนะคะ เพราะว่าเวลาเราม้วนแบบนี้ค่ะ เขาก็จะได้หลายๆชั้นค่ะ เวลาม้วนก็เอานิ้วชี้เนี่ยค่ะ กดแป้งเข้าไปด้านในด้วยนะคะ เขาจะได้แน่นๆค่ะ ก้นหอยเขาก็จะได้ชัดขึ้นนะคะ เวลาเราทำเป็นรูปขนมค่ะ อันนี้ก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็จะมาหั่นเป็น3ส่วนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะคะ สีอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่าตัวแป้งเราใช้สีม่วงเผือกผสมไว้ก่อนแล้วนะคะ ถ้าเป็นสีแป้งธรรมดาสีของก้นหอยหรือว่าสีที่เราทำไส้ก็จะชัดขึ้นค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คลึงเบาๆค่ะ แล้วก็นำไส้มาห่อนะคะ ถ้าแป้งเหลือเยอะแบบนี้เราก็เอาออกค่ะ แล้วก็คลึงให้กลมนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เราจะเตรียมนำไปอบกันนะคะ ก่อนที่จะอบก็นำมาแต่งหน้านิดนึงนะคะ ด้วยงาดำค่ะ แปะงาดำแบบนี้ไม่ติด เราต้องใช้ไข่แดงช่วยนะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมนำเข้าเตาอบเลยค่ะ จะใช้ไฟบนประมาณ 160 องศานะคะ เพราะว่าเตาเรามีขนาดเล็ก หน้าขนมเขาก็จะอยู่ใกล้ไฟกลัวเขาจะไหม้ก่อนนะคะ สำหรับไฟล่างก็ใช้ 170 องศาค่ะ ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะคะ ครบเวลา 25 นาทีแล้วขนมออกมาก็สวยน่ารับประทานมากๆเลยนะคะ รอให้เขาเย็นสนิทแล้วเราจะมาอบควันเทียนกันค่ะ ก็ตั้งไว้แบบนี้นะคะ จุดไฟค่ะ ดับไฟแล้วรีบปิดหม้อเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องการควันเทียนนะคะ เดี๋ยวควันเขาจะระเหยออกไปซะก่อน จะอบไว้ประมาณ 1 คืนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูกันนะคะ ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราอบไว้ประมาณ 1 คืนค่ะ กลิ่นหอมควันเทียนมากๆเลยนะคะ เราจะมาชิมรสดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงค่ะ เนื้อเผือกแน่นๆเลยนะคะ สำหรับคนชอบเผือกนี่ต้องถูกใจแน่ๆเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับขนมเปี๊ยะกุหลาบไส้เผือกอบควันเทียนหอมๆ ก็เป็นขนมอีกชนิดหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ได้นะคะสำหรับใครหลายๆคนกำลังมองหาอาชีพอยู่ก็ลองไปทำดูนะคะ ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้บายช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ